สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำเมนูคั่วกระดูกอ่อนนะครับ แล้วก็มีกระดูกอ่อนนะครับ แล้วก็พวกเครื่องสมุนไพรครับ หอม ข่า ตะไคร้ กระเทียมนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด เราปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลครับ น้ำปลา แล้วก็ซอสแม็กกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาซอยมะกรูดไว้นะครับ เพื่อที่นำไปตำต่อนะครับ หอมถ้าชิ้นใหญ่ไปเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กนะครับ เพื่อที่ได้ตำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มาหั่นข่าต่อนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตำในส่วนของเครื่องแกงนะครับ ตะไคร้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ข่านะครับ หัวหอมนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดที่เราซอยไว้นะครับ แล้วเราก็ตำให้พอๆหยาบๆนะครับ แล้วเราก็ใส่เทน้ำมันลงไปนะครับ ตามด้วยเครื่องที่เราตำไว้นะครับ แล้วผัดไปจนหอมสักหน่อยนึงนะครับ ก็ตามด้วยกระดูกอ่อนนะครับ เอาน้ำให้ เราก็เทน้ำเปล่าลงไปนะครับ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะครับ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยซอสแม็กกี้นะครับ น้ำปลานะครับ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับ เมนูคั่วกระดูกอ่อนเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยครับ เมนูคั่วกระดูกอ่อนเราก็เสร็จแล้วครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ